แก้วเปล่าๆย่อมไร้ค่าถ้าไม่ใช้ แต่ถ้าใส่น้ำทุกทีย่อมมีค่า เรียกว่าแก้วน้ำถ้าใส่น้ำธรรมดา ถ้าใส่สุรา เรียกว่าแก้วเหล้าพาเมามัว ชีวิตของมนุษย์ดุจแก้วเปล่า สาระเล่าอยู่ที่ดีหรือชั่ว เรียกคนดีถ้าใฝ่ดีใส่ตัว เรียกคนเลวถ้าเกลือกลั้วชั่วใส่ตน ดอกไม้ยังให้ความชื่นบานต่อชีวิต นกตัวนิดยังให้เสียงเพลงแก่โลกหล้า ผีเสื้อตัวน้อย ยังให้ความสดชื่นบานตา แม้แต่หญ้าคายังให้ออกซิเจน แล้วเราเกิดมาบนโลกนี้ ได้ทำสิ่งใดเล่าให้โลกได้เห็น นั่งนอนยืนเดินเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นไปกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย ขอเจริญพร สนอมโอ้ยสนอมเนาะ